ถ้าไม่มีตังค์มาดูกันว่าจะได้กินอะไร เริ่มด้วยการไปเช็คของในตู้เย็นก่อนเลย ได้มาเป็นไข่ผักไส้กรอกฝรั่งเศสแล้วก็ข้าว ก็ทำข้าวผัดแบบฟิวชั่นมันเลยละกัน เอาทุกอย่างมาหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็ทอดไข่ดาวก่อนเลย ข้าวผัดในวันนี้จะเป็นแนวฟิวชั่น เพราะงั้นจะใช้เครื่องปรุงทั้งไทยและเทศให้มั่วไปหมด ใช้เนยผัดกับไข่แล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไป ตามด้วยข้าวแล้วก็ผัก ปรุงด้วยน้ำตาลซีอิ๊วขาวรสดีแล้วก็พริกไทย ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันกระดกกระทะอีกสองทีแค่นี้ก็ได้แล้ว ข้าวผัดสไตล์ฝรั่งเศสที่ฝรั่งเศสไม่มี เอาทุกอย่างมาจัดลงจานแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟรอบนี้มีคนบอกว่าให้ใส่หมวก
สบายสักทีฮาโฟ
ข้าวผัดกินกับไข่ดาวเยิ้มๆนี่เป็นอะไรที่โคตรเข้ากัน รสชาติก็อร่อยดีหอมเนยแล้วก็ได้ความเปรี้ยวจากไส้กรอกไม่เสียใช่ไหม ถึงแม้ว่าจะไม่มีตังค์แต่มีของในตู้เย็นเหลือเยอะจังก็รอด มีคนบอกให้ซื้อของด้วยงบ ยี่สิบ ได้แค่มาม่ากับปลากระป๋องแถมเกินมาบาทหนึ่งบังเอิญเจอตังตกก็ครบพอดีเลย ใช้มาม่าต้มยำน้ำข้นบดบี้ขยี้ให้แหลก ฉีกซองใส่น้ำแล้วพักไว้ก่อน พอดีมีข้าวที่บ้านเหลือก็ใส่มันเลยละกัน ใส่น้ำปลาป๋องตามด้วยเส้นที่อืดแล้วแล้วสาดเครื่องปรุงลงไป ก็จะได้ข้าวผัดมาม่าละอัดข้าวลงถ้วยแล้วไปวางลงจานตกแต่งด้วยปลากระป๋อง แค่นี้ข้าวผัดต้มยำปลากระป๋องก็พร้อมเสิร์ฟรอบนี้มีคนบอกว่าให้ใช้ตะเกียบกินหน่อย
ก็ใช้อยู่แล้วนี่ฮาฟู
อร่อยอยู่นะแต่ถ้าอยากให้อร่อยกว่านี้ต้องใส่พริกกับมะนาวเพิ่ม กินคู่กับปลากระป๋องก็ถือว่าอร่อยเข้ากันอย่างลงตัว ไหน งบ ยี่สิบ มีใครให้อิ่มคุ้มหรูกว่านี้อีกไหม งบ สามสิบ ได้อะไรในเซเว่น toast โอวัลติน ยี่สิบ กล้วย เก้า บาท เหลืออยู่บาทหนึ่งเอาไปชั่งน้ำหนัก รวมเป็น สามสิบ พอดีเลย ไม่ได้กวนทีนนะ toast เขามีท็อปปิ้งเฟรกเอาเก็บไว้ก่อน ใส่ toast ในหม้อทอด ถ้าทำในเซเว่นก็ให้พนักงานเขาปิ้งได้เลย ปิ้งออกมาก็จะได้ขนมปังที่ดูน่ากินแบบนี้ ขนมปังตัวนี้อร่อยเลยอ่ะ มีใครลองหรือยัง ได้ขนมปังออกมาก็เอากล้วยมาหั่นให้เป็นแว่นๆ แล้วโรยท็อปปิ้งเฟรกลงไปให้หมด สาดนมข้นหวานลงไปอีกที แค่นี้ toast โอวัลติน banana ก็พร้อมเสิร์ฟเธอหวานเจี๊ยบ อร่อยอ่ะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลย มันจะโอวัลตินโอวัลตินกรุบกรุบกล้วยกล้วยเข้าใจไหม ถ้าใครซีเรียสเรื่องน้ำหนัก ก็ให้พักไว้ก่อน ทิมเบอริงด้วยงบ สามสิบสอง บาท ใช้แค่ toast โอวัลตินกับโชกี้โชกี้ ก็ไม่เคยกินหรอกนะทำเวอร์ชัน ดี ไอ วาย ละกัน เอา toast มาตัดขอบให้เป็นทรงกลมก่อน ตัดออกมาได้กลมประมาณเนี้ย เอาเข้าหม้อทอดหรือเตาอบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ สัก เจ็ด นาที ถ้าอยากให้กรอบก็เข้านานกว่านี้ได้นะ เจาะรูตรงกลางและคว้านนิดนึง แล้วเอาโชกี้โชกี้บีบใส่รูลงไป เทคนิคคือเอาตะเกียบมาหนีบแล้วรูดขึ้น ใส่ลงไปสัก สามสี่ อันไส้จะได้แน่นๆ เหลือไว้อันนึงด้วยนะ เอาไว้บีบที่ด้านบน ปาช็อกโกแลตให้เรียบแล้วเอาไปคลุกกับท็อปปิ้งเฟล็กที่เขาแถมมาให้ แค่นี้ก็ได้ทิมเบอริงแบบง่ายๆแล้ว อืม เข้มข้นอร่อยมาก ขนมปัง ยี่สิบ โชกี้โชกี้ สิบสอง ทำทิมเบอร์ลิงได้ละ คิดว่าเวอร์ชันนี้อร่อยสู้ของจริงได้ไหม สี่สิบ บาทได้อะไรในเซเว่น โอริโอสามซอง สิบแปด นม สิบสอง ไอติม สิบ รวมกันเป็น สี่สิบ บาท เมนูนี้เคยทำไปแล้วตอนที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก เคยดูกันปะแต่จะอัปเกรดให้มันอร่อยกว่าเดิม ใช้โอริโอแปดชิ้นใส่ลงไปในแก้วกาแฟและเติมนมไปห้าช้อนโต๊ะบดบี้ขยี้ให้แหลกแล้วก็เอาไปใส่ในไมโครเวฟได้เลย ตั้งไปที่ไฟกลางใช้เวลาสักสามนาที ก็จะได้เค้กโอริโอนุ่มๆแบบนี้ละ รอจนโอริโอเย็นสนิทก็เอาไอติมหมีแพนด้าออกมาได้เลย
สภาพ
นี่มันผีหรือหมี แต่ช่างมันยังไงก็ต้องเอาไม้ออกปั้นให้เป็นก้อนแล้วก็ไปวางบนเค้กแล้วเสียบโอริโอที่เหลือ แค่นี้เค้กไอติมโอริโอก็พร้อมเสิร์ฟ รอบนี้มีคนบอกให้ใส่แว่นดำ ตัวเค้กนุ่มอร่อยช็อกโกแลตเข้มข้น กินคู่กับไอติมเย็นๆก็คือเข้ากันแบบสุดๆ แต่ถ้าใช้ไอติมนมหมีคิดว่าน่าจะดีกว่านี้นะ มีใครเคยเอาโอริโอไปเวฟกินแบบนี้ไหมถ้าใครไม่เคยทำอยากให้จำไปลองดู หาของกินด้วยงบ ห้าสิบ ได้มาม่าหมูสับ เจ็ด บาท มาม่าต้มยำ เจ็ด บาท ไส้กรอกชีส ยี่สิบห้า ไข่ต้ม สิบเอ็ด รวมกันเป็น ห้าสิบ บาท เคยกินบะหมี่กึ่งแบบรวมรสกันปะถ้าเคยชอบกินแบบรวมรสอะไรกันอะจำได้ว่าตอนเด็กๆชอบกินรวมสองรสเนี้ยแหละ อย่างมากก็ใส่แต่ไข่ไม่มีตังค์ซื้อไส้กรอก
โคตรเศร้า
ที่กินก็เพราะว่ามาม่ามันเหลืออยู่รสละซอง แล้วขี้เกียจต้มทีละซองไง ก็เลยจับมารวมกันซะเลย นี่อาจจะเป็นเมนูที่ create อย่างแรกเลยก็ได้นะ ส่วนเรื่องไส้กรอกเดี๋ยวนี้ก็สบายหายห่วง พอจะมีตังค์ซื้อกินเองได้แล้ว หวานเจี๊ยบ แค่นี้มาม่าแบบรวมรสก็พร้อมเสิร์ฟ รอบนี้มีคนบอกให้ใช้ไม้จิ้มฟัน ปลาป๋อง สิบสี่ บาท น้ำพริกดุกฟู แปด บาท ไข่ลวก สอง ฟอง สิบเจ็ด บาท ข้าวสวย สิบห้า บาท รวมกันเป็น ห้าสิบสี่ บาท จำไม่ได้ว่ามีใครแนะนำมาหรือเปล่าออกมาแสดงตัวด้วยนะ ที่เลือกน้ำพริกดุกฟูเพราะมันมีกลิ่นปลาจะได้เข้ากับปลากระป๋อง เอาน้ำพริกใส่ข้าวแล้วคลุกรวมกันเลย top ด้วยปลากระป๋อง ยี่ห้อนี้มีทั้งสามตัวเนี่ย แล้วก็ใส่ไข่ลวกลงไป ถ้าใครไม่ชอบข้าวแฉะๆแนะนำให้เป็นไข่ต้ม แล้วก็ไม่ต้องราดซอสลงไปเยอะ แค่นี้ก็ได้ข้าวคลุกน้ำพริกดุกฟูปลากระป๋องไข่เยิ้มละ รอบนี้มีคนบอกว่าให้ใช้ช้อนใหญ่ๆกินให้ดูหน่อย
จัดไปเลยสิฮะฟู
น้ำพริกอร่อยหอมปลาและมีรสชาติเผ็ดแต่กินคู่กับไข่และปลากระป๋องทำให้ความเผ็ดลดลง โปรตีนก็เยอะพอใช้และได้ความอร่อยที่ลงตัวเลย อยากรู้ว่าอร่อยจริงไหมก็ลองไปทำดูละกัน งบ หกสิบ กินอะไรในเซเว่นได้มาม่า สิบ บาท ต้มยำกุ้งน้ำข้น สี่สิบเก้า บาท รวมกันเป็น ห้าสิบเก้า บาท เริ่มด้วยการเอาต้มยำกุ้งน้ำข้นไปเวฟซัก หก นาที เอามาม่าใส่ชามเติมน้ำร้อนปิดฝาแล้วทิ้งเอาไว้ก่อน เพื่อความน่ากินเราจะแยกน้ำใส่ชามใส่เครื่องปรุงและเติมน้ำเพิ่มลงไป ใส่เส้นมาม่าคลุกเคล้าน้ำให้เข้ากับเส้น แล้วก็เรียงเครื่องต้มยำลงไปให้หมดเลย ในถ้วยเขาก็จะมีเห็ดมะเขือเทศและก็กุ้งอีกสี่ตัว แค่นี้ก็ได้แล้ว มาม่าต้มยำกุ้งน้ำข้นแบบคูณสองหลังช้อนไปแล้วก็มีคนบอกให้ใช้หลังส้อมกิน รสชาติอร่อยเลยเส้นก็เยอะกำลังดีน้ำซุปก็แซ่บถึงเครื่องต้มยำแบบเต็มๆเลย งบเจ็ดสิบได้อะไรในเซเว่นมาม่าสิบบาทเกาเหลาหมูตุ๋นสี่สิบเก้าบาทกระเทียมเจียวสิบบาทรวมกันเป็นหกสิบเก้าบาทเริ่มด้วยการเอาเกาเหลาหมูตุ๋นไปเวฟด้วยไฟแรงสุดสักหกนาทีเอามาม่าใส่ถ้วยเติมน้ำร้อนปิดฝาแล้วพักไว้ก่อนถ้าทำในเซเว่นก็เอาน้ำร้อนใส่ถุงไปเลยแต่ไม่รู้จะอันตรายปะนะคอยเช็คดูเรื่อยๆถ้าเกาเหลาร้อนจนทั่วแล้วก็เอาออกมาได้เลยเพื่อความน่ากินเราจะแยกน้ำเกาเหลาใส่ชามและเติมเครื่องปรุงมาม่าลงไปใส่เส้นมาม่าคลุกเคล้าน้ำให้เข้ากับเส้นแล้วก็เรียงเครื่องเกาเหลาลงไปให้หมดเลยปิดท้ายด้วยกระเจียวเทียมสาดลงไปแบบจุกๆแค่นี้ก็ได้แล้วมาม่าหมูตุ๋นต้มยำมีคนเป็นเหมือนกันไหมชอบสั่งเกาเหลาและซื้อมาม่าใส่เพิ่มลงไปรู้สึกว่ามันได้เส้นเยอะดีรสชาติดีเลยน้ำหมูตุ๋นก็เข้ากับเครื่องต้มยำแถมยังหอมกระเทียมเจียวแบบจัดจ้านถ้าแถวบ้านไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไปลองได้นะ งบเก้าสิบได้อะไรในเซเว่นยำแหนมสามเก้าข้าวผัดสามห้าสาหร่ายสิบเจ็ดรวมเป็นเก้าเอ็ดอ้าวขาดบาทหนึ่ง
โทษนะครับ ขอบาทหนึ่งได้ไหมครับ มีครับ ขอบคุณมากครับ
ครบละคนไทยนี่ใจดีเนาะคราวหน้าขอเยอะกว่านี้ดีกว่าอะลอเล่งเอาข้าวผัดไปอุ่นแล้วเทใส่ชามแล้วไปทำยำแหนมกันต่อข้างในจะมีถั่วข้าวทอดกรอบน้ำยำพริกแล้วแหนมหมูอีกหนึ่งดุ้นบดแหนมหมูแล้วเอาทุกอย่างมารวมกันก็จะได้ยำแหนมแบบแซ่บๆแล้วเอายำแหนมไปเทใส่ข้าวแล้วเสียบสาหร่ายลงไปแค่นี้ข้าวผัดยำแหนมก็พร้อมเสิร์ฟกินพร้อมกับสาหร่ายคือฟินเลยอารมณ์กินข้าวผัดแหนมแต่เป็นเวอร์ชั่นแซ่บๆมีความกรุบกรอบหอมสาหร่ายอร่อยจ้าครบสักเทงบยี่สิบจนถึงหนึ่งร้อยขอพักเรื่องงบหน่อยละกันนะ งบแปดสิบได้อะไรในเซเว่นข้าวสิบห้ายำสาหร่ายยี่สิบน้ำพริกแซลมอนยี่สิบห้าสาหร่ายไข่กุ้งยี่สิบรวมเป็นแปดสิบจริงๆไม่ได้ตั้งใจนะบังเอิญหยิบมาแล้วราคามันพอดีเลยยำสาหร่ายของเซเว่นก็ไม่เคยกินนะนี่ถือเป็นครั้งแรกเอาข้าวไปเวฟแล้วเอาน้ำพริกแซลมอนมาคลุกกับข้าวใช้สาหร่ายรสไข่กุ้งนะเข้ากันมากๆเอาข้าวไปห่อสาหร่ายและ top ด้วยยำสาหร่ายแค่นี้ก็ได้ข้าวยำแซลมอนฉายาแล้ว
ว้าว
มีคนเคยถามด้วยว่าสาหร่ายหนึ่งห่อมีกี่แผ่น เดี๋ยวนับก่อน แล้วกินไปแผ่นหนึ่งมีเก้าแผ่นนะ อื้อหืออร่อยมาก น้ำพริกแซลมอนอร่อยนะ เผ็ดกลางๆ กินกับสาหร่ายไข่กุ้ง แล้วก็ยำสาหร่ายนี่คือดีเลย มีกลิ่นสาหร่าย มีกลิ่นแซลมอน อื้อหือโคตรดี อืม อร่อยอ่ะ
ใช้ชีวิตด้วยของในเซเว่นหนึ่งวันด้วยงบหนึ่งร้อยทำให้สามมื้อเลยของที่ใช้ก็มีข้าวสามกล่องสี่ห้าปลาป๋องสิบสี่บะหมี่กึ่งสิบเอ็ดไข่สามสิบรวมกันเป็นหนึ่งร้อยพอดีเป๊ะๆเริ่มด้วยมื้อเช้าใช้ไข่หนึ่งฟองกับข้าวหนึ่งถ้วยทำเป็นข้าวไข่เจียวแบบบ้านๆเลยกินกับซอสมะเขือเทศแค่นี้ก็จบไปละหนึ่งมื้อมื้อที่สองใช้ข้าวกับปลาป่องผัดหอมแดงกระเทียมพริกไม่มีก็ไม่ต้องใส่เทน้ำปลาป๋องปรุงด้วยน้ำปลาและใส่ไข่หนึ่งฟองคนให้ไข่ขาวสุกก็เอาไปราดข้าวได้เลยใส่เนื้อปลาบีบมะนาวแล้วโรยด้วยพริกป่นก็จะได้ด้งปลากระป๋องแล้วต่อกันที่มื้อสุดท้ายเหลือบะหมี่กึ่งข้าวกับไข่อีกสองฟองฟองแรกเอามาทำไข่เจียวทอร์นาโดทำไม่ยากลองไปทำดูได้เอาไปกินกับข้าวผัดล็อบสเตอร์เอายำยำล็อบสเตอร์มาบี้แล้วใส่น้ำพักไว้แล้วไปผัดข้าวกันต่อใส่ไข่แล้วก็ข้าวผัดให้เข้ากันใส่เส้นใส่เครื่องปรุงแล้วก็ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวอีกนิดหน่อยชิมดูก่อนถ้าขาดอะไรก็ปรุงเอาผัดให้เข้ากันอีกทีแค่นี้ข้าวผัดล็อบสเตอร์ไข่ทอร์นาโดก็พร้อมเสิร์ฟเอาไปใช้ได้ตอนสิ้นเดือนนะคิดว่ากินแบบนี้แล้วคุ้มไหม เห็นเมนูลับของแบงกิในงบหนึ่งร้อยเลยอยากจะรู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงไปลองดูกันใช้ Korean spicy เนื้อวากิวยี่สิบห้าบาทนิชิน Extreme ไก่เผ็ดสิบบาทใส่เครื่องปรุงและเติมน้ำร้อนลงไปสักครึ่งถ้วยเขาจะใช้ไก่หมักมะพร้าวย่างหาไม่มีใช้ไก่อบบาร์บีคิวละกันสามสิบสี่บาทชีสสิบเก้าไข่ยางมะตูมสิบเอ็ดรวมกันเป็นเก้าสิบเก้าบาทหน้าตาออกมาก็ดูน่ากินอย่างนี้เลยคลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วไปลองชิมกันลองดมดูกลิ่นมันก็หอมดีนะซดน้ำซุปดูก็มีความกลมกล่อมเผ็ดๆไก่ๆเส้นก็นุ่มเหนียวใช้ได้เลยถือว่าอร่อยตรงปกไม่จกตาได้มาม่าสองห่อนี่ก็อิ่มเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ